เมื่อเช้าพามาดู บรรยากาศตอนเช้าแล้วนะครับ วันนี้ก็จะพามาดู บรรยากาศตอนเย็นๆบ้างนะครับ นี่ รอบๆที่ผมอยู่ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ทุกคน นี่ ที่ ไต้หวันนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ อันนี้ร้านอะไรก็ไม่รู้นะครับผม นี่ อันนี้คือบรรยากาศตอนเย็นๆนะครับ ที่ ผมอยู่นี่แหละ ตอนเย็นๆคนก็จะมาเยอะๆหน่อยอย่างนี้แหละนะครับผม เพราะว่าเมื่อตอนกลางวันนะครับ มันร้อน คนไม่ค่อยออกมานะครับผมเนาะ ก็ ว่าจะเดินออกมาหากินสเต็กนะครับ ร้านสเต็กปิด โอ้ย คือสิบ่ได้กินซ้ำสเต็กนะครับ ก็เลยเดินเล่นนะครับผม ก็ไม่รู้จะกินอะไรแล้วทีนี้ ตั้งใจจะออกมากินสเต็ก ร้านอะไร น่ากินบ้างวันนี้ แต่วันนี้วันอาทิตย์ร้านค้าน่าจะไม่ค่อยเยอะนะครับเนาะ ก็ น่าจะไม่ค่อยมีอะไรกินแล้ว แถวๆที่ผมอยู่เนี่ย ก็จะเป็นประมาณ ก็คือจะมีเด็กๆนะครับผม เนี่ยจะมีเด็กๆนะครับผม ออกมาเดินลงเดินเล่นเดินเที่ยวกันนะครับ ก็จะเป็นประมาณเนี้ย ดูดิ บ้านเมืองเขาก็มีแต่ตึกนะครับผม เฮ้ย ชีวิตเมืองนอกนะครับ วัย 29 ปีนะครับผมเนาะ ก็ มาปีนี้นะครับผม ตกมาไกลคักนะครับพี่ มาเฮ็ดงานฮอด เมืองนอกนะครับผม มาเฮ็ดงานอยู่ฮอดไต้หวันนะครับพี่เนาะ เกิด มานี่บ่เคยคิดว่าสิได้มานะครับผม สุดท้ายก็ได้มานะครับพี่เนาะ ก็ญ้อนว่าเฮามันทุกข์มันยากนะครับพี่นะ ภาระเฮาหลาย เฮาก็เลย มานะครับผมเนาะ ปกติถ้าว่าบ่มีหนี้มีสินผมก็อยากอยู่บ้านนั่นแหละครับผม แต่ ได้มาแล้วผมก็ว่ามันก็โอเคนะครับผมนะ มันก็สนุกนะครับผม แล้วก็มันก็ได้ประสบการณ์ชีวิตนะครับเนาะ บ่คิดว่าเจ้าของสิได้มาก็ โอ้ มีความสุขหลายนะครับนะ วัย 29 ปีนะครับ ปีนี้ก็เข้า 30 ละนะครับผมเนาะ ก็ สู้กันต่อไปนะครับพี่ ก็ตั้งใจว่าสิมาอยู่ 3 ปีนะครับผม ให้เบิดหนี้เบิดสิน ผมก็กลับบ้านกลับช่องละนะครับ สำหรับผู้ใดที่อยากมาไต้หวันนะครับ ก็ติดต่อสอบถามมาได้เด้อนะครับผมเนาะ อยากมาปลดหนี้ปลดสิน มา เฮ็ดงานเก็บเงินนะครับผมเนาะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่บรรยากาศ คือทาวน์เฮาส์บ้านเราเลยทุกคนนะ เนี่ย เหมือนไอ้อะไรนะ เอื้ออาทรอ่ะ เออ มันก็เหมือนตึกเอื้ออาทรบ้านเราเลยนะครับพี่ แบบเนี้ย เดี๋ยวเย็นนี้จะหาอาหารแนวแปลกๆ ลองชิมลองทานสักหน่อย ว่ามันจะมีไหมนะครับ เดี๋ยวลองดู เดี๋ยวข้ามไปฝั่งนู้นก่อน สำหรับใครที่อยากมาทำงานเมืองนอกนะครับผม ก็ มาโลดครับผม ไม่มีอะไรให้กินเลยว่ะ ไม่มีเลย ไม่มีเลยจริงๆ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ บรรยากาศตอนเย็นๆ ก็พามาชมนะครับเนาะ ถ้ามันไม่มีอะไร เราก็แค่เดินกลับนะครับ เพราะว่ามันอยู่ใกล้ๆหอเรานี่แหละนะครับ อันนี้อะไรเนี่ย เป็ด เหมือนเป็ดปักกิ่งเลย อยากจะกินสเต็กก็ไม่ได้กิน มันเปิดแต่ตอนกลางวันอ่ะ เฮ้ย ข้ามกัน อึ๊บ ไป ย่างกลับหอกัน บรรยากาศตอนเย็นๆก็จะเป็นประมาณนี้ มาถ่ายเก็บไว้นะครับผม เอาไว้ให้ลูกให้หลาน ให้เหลนดู หรือเอาไว้ดูตอนเฮาเฒ่าเฮาแก่นะครับผมเนาะ <laughs> คนเราก็มีวันเฒ่าแหละเนาะ มันก็ถ่ายเก็บไว้ ไว้เบิ่ง โอ้ ครั้งหนึ่งในชีวิตก็ได้มาเฮ็ดงานเมืองนอกนำเพิ่นเนาะ ได้มาอยู่ไกลๆ ไกลบ้านไกลช่องคือเพิ่นอยู่นะครับผมเนาะ นี่ <sighs> ยะ อายา นี่บรรยากาศ ลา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  นี่ มันเอื้ออาทรบ้านเรานั่นแหละ บรรยากาศตอนเย็นๆ ลมเย็นดีนะ วันนี้ดูลมเลย ช่วงเช้าก็ร้อนแบบร้อนตับแตก ช่วงเย็นนี่ก็เย็นสบายขึ้นมาหน่อยนะครับ แล้วคือเย็นนี้ผมจะต้องกินอะไร จะกินอะไร ไม่มีอะไรให้กินก็คือสิบ่กินดอก เพราะว่ากินต้มมาม่ามาตอนเย็นไปละ แล้วก็สิหาของหวานกิน เล่นกินหัวเอา บรรยากาศตอนเย็นๆที่ไต้หวันนะครับ รอบหอ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็ฝากหน่อยเด้อครับผม ฝากไปติดตามแอปแดงผมหน่อยเด้อ แอปแดงชื่อว่าสามงายพาเพลินนะครับ ผมก็สิพยายามถ่ายเล่นถ่ายหัวแบบนี้แหละนะครับผม ยังตัดต่อไม่เก่งหรอกนะครับพี่ ก็สิเว้าไปเรื่อยๆนะครับผม <laughs> เว้าไปตามยถากรรม ตามมีตามเกิดนะครับ เพราะตัดต่อบ่เป็น ยังเฮ็ดเอฟเฟกต์ใส่บ่เป็นนะครับผม ก็ทนฟังเอาเด้อ ผู้ใดสิฟังก็ได้เนาะ นี่ ไปครับผม กลับห้องก่อนเด้อ ใกล้ถึงละนะครับ นี่บรรยากาศที่หอก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม นี่คือหอพักที่เราอยู่นะครับผม ก็จะมีร้านอาหารไทยนะครับผม แล้วก็ร้านผู้ใหญ่บ้าน ร้านเวียดนาม โอ้โห เยอะนะครับ ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัวจะจ่อยนะครับผม อ้วนคือเก่า มาเฮ็ดงานเมืองนอก ผู้ใดว่ามันลำบากลำบน มันบ่ได้ลำบากลำบนหรอกครับ เบิ่ง เดี๋ยวผมสิให้เบิ่ง อันนี้ก็ร้านค้า อันนี้ก็ร้านเวียดนาม นู่นก็ร้านไทย นั่นก็ไฮไลท์เหมือนเซเว่น ข้างๆนี่ก็ร้านเวียดนาม โอ้โห อันนี้ก็หอ ลงมาก็หมดเงินอะ บอกได้แค่นี้แหละ โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับผม กับคลิปนี้ก็ส่ำนี้แหละครับผม กลับหอก่อน บ่มีอิหยังเลยนะครับผม ว่าจะไปถ่ายอาหารให้ดู บ่ได้กินซ้ำ